สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่จุดบรรจบระหว่างแม่น้ำเมยและแม่น้ำสารวินนะคะ ที่บ้านสบเมย ตำบลแม่สามแลบ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ วันนี้นะคะมีกิจกรรมค่ะที่พี่น้องนะคะสองแผ่นดินนะคะ ก็คือพี่น้องคนไทยที่บ้านสบเมย กับพี่น้องกะเหรี่ยงนะคะที่รัฐกะเหรี่ยง ซึ่งอยู่ตรงข้ามแม่น้ำเมยเออแม่น้ำเมยกับแม่น้ำสารวินหรือสบเมยนะคะ ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันหยุดเขื่อนโลกค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมในการรณรงค์เรื่องการหยุดเขื่อนที่แม่น้ำสารวินนะคะทำมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วในการต่อต้านการสร้างเขื่อนในแม่น้ำสารวิน ซึ่งก็เป็นการต่อสู้ของประชาชนที่ประสบความสำเร็จ เพราะตั้งแต่การต่อสู้ตั้งแต่เขื่อนอัคคีนะคะ แล้วก็อีกหลาย ๆ เขื่อน ก็ทำให้แม่น้ำสารวินยังคงเป็นแม่น้ำที่ไม่มีเขื่อนและไหลอย่างอิสระตอนนี้นะคะ ก็มีการมารวมตัวกันนะคะ ที่ในฝั่งรัฐกะเหรี่ยงค่ะ ที่ บริเวณ นี่นะคะ จุดบรรจบของแม่น้ำเมย และแม่น้ำสารวิน เดี๋ยวเขากำลังจะมีการเดินขบวนในการ ต่อต้านการสร้างเขื่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินขบวนมาสักครู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวกำลังจะมีการเดินขบวน
หนึ่ง สองสาม
อ๋อเป็นหิน อ่า
ลูกไกลลูกไกลลูกไกลครับลูกไกล
มามามา
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป <laughs> อย่าไปอย่างเดียว
นี่นะคะป้าย โอ้ย
เอานะ
เดินบนหาดทราย
เราเข้าไปนี่ เป็นนอกจากการเที่ยวเลย
International Day of Action for Rivers and Against Dam นะคะ แม่น้ำของเราสิอนาคตของเรานะ อันนี้ก็เป็น ข้อความ เดี๋ยวเขากำลังจะเดินขบวนมานะคะ อ่ะ เราต้องอยู่แถวนี้ ไผ่นี่กำลังไลฟ์สดอยู่ค่ะ มีสัญญาณเน็ตนิดหน่อย ต้องยืนอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะ <laughs> เอ่อเอ่อคุณเพียรพรคะวันนี้บรรยากาศงานอ่ะพี่พี่หันมาเร็ว อ่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราอยู่กันตรงไหนด้านหลังของเราอ๋อตอนนี้กำลังมีเรือโนแดมมา ใช่ไหม
อ่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
ข้างหลัง คือ ฝั่งนี้เป็นฝั่งของพี่น้องกะเหรี่ยง
ค่ะ
ฝั่งนู้นเป็นฝั่งของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ที่เรายืนคือปาก สบเมยแม่น้ำเมยมาลงแม่น้ำสารวินที่เรียกว่าสบเมยฉะนั้นเนี่ย วันนี้เป็นการจัดการทุกปีเราจะจัดฝั่งเมื่อปีเมื่อปีกายเราจัดฝั่งโน้นฝั่งบ้านสบเมยวันนี้ฝั่งนี้เป็นพี่น้อง กะเหรี่ยงเขาจัดดังนั้นเราก็เลยมาร่วมงานกับเขาซึ่งเราคิดว่ามันมีตั้งแต่เยาวชนมีตั้งแต่ผู้นำ ผู้นำ อย่างไม่เป็นทางการแล้วก็มีผู้นำที่เป็นทางการ มีเยาวชนแล้วมีกลุ่มทหารของกองกำลังกะเหรี่ยง ซึ่งเราพบว่ากรณีของแม่น้ำสารวินเนี่ยมันมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลายชาติพันธุ์แล้วเราเห็นว่าวันนี้มันมีความเข้มแข็งของกลุ่มคนที่ถ้าสร้างเขื่อนแล้วมันเกิดผลกระทบกับพี่น้องเขาเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เขา
อืม
ยืนหยัดปกป้องมาที่จริงเขา เราทราบข่าวว่าเขาก็ทำทุกปีนะแต่ละแต่ละจุดกันไปตรงไหนที่ที่เขาสามารถที่จะเป็นพื้นที่ของเขาได้เนี่ยเขาก็จัดงานของเขาแต่วันนี้ผมเข้าใจว่าในลุ่มน้ำสารวินตั้งแต่ท่าตาฝั่งจนมาถึงบ้านสบเมยเนี่ยน่าจะเป็น
อืม
เป็นพื้นที่ของพี่น้อง เอ่อกะเหรี่ยงซึ่งเขา วันนี้ก็เลยเป็นการแสดงพลังของพี่น้องที่ เราคิดว่าอย่างน้อยเป็นการเป็นการเรียนรู้ร่วมกันทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
ฝั่งไทยที่ได้รับผลกระทบกับฝั่งเขาที่ได้รับผลกระทบแล้วทั้งสองฝั่งถ้าออกมาปกป้องและร่วมมือกันมากขึ้นอย่างผมเชื่อ ถ้าใครอยากดำเนินโครงการก็ต้องคิดให้ให้หนักว่าคุณสามารถ
อืม
ศึกษา หรือเจรจาหรือ หรือมองถึงผลกระทบอย่างครบถ้วนหรือไม่ไม่ใช่มองแค่แต่ว่าคุณ คนไทยอย่าทำอะไรก็ได้แต่แม่น้ำสารวินเป็นแม่น้ำ ระหว่างประเทศแล้วแม่น้ำระหว่างชาติพันธุ์หลายชาติพันธุ์ด้วยกัน
ค่ะ ค่ะเห็น
ก็ก็ก็เห็นความมุ่งมั่นของเขาอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะ เห็นทางคุณไผ่บอกว่า อ่า นี่ถ้าไม่มีการต่อสู้ของพี่น้องเมื่อตั้งแต่เขื่อนฮัตจี สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำเหรอคะ?
ใช่ค่ะ ก่อนหน้านั้นนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ย โดยประเทศไทยเนี่ยก็ได้ พยายามที่จะผลักดันโครงการเขื่อนทัดจีกั้นแม่น้ำสารวินท้ายน้ำจากบริเวณจุดนี้ไปนะคะ จากบ้านสบเมย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยลงไปประมาณ สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร ซึ่งหากในวันนั้นเนี่ยมีการก่อสร้างเขื่อน วันนี้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นอ่างเก็บน้ำ กลายเป็น ทะเลสาบเนาะที่ไม่ใช่ไม่ใช่แม่น้ำที่ไหลอิสระแบบนี้ คุณค่าของสารวินที่เราพยายามปกป้องมาตลอดก็คือเป็นแม่น้ำสายเดียวสายสุดท้ายของภูมิภาคนะคะ ที่ไหลจากเทือกเขาหิมาลัยจากหิมะละลายเนี่ยจนถึงทะเลอันดามันโดยที่ไม่มีเขื่อนกั้นและยังคงมีความเป็นธรรมชาติสูงมาก เดี๋ยวนี้นะคะในหลายประเทศตอนนี้เราพูดถึงสิทธิมนุษยชน สิทธิการมีส่วนร่วมของชุมชน แต่หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยกำลังพุ่งไปสู่หลักการที่เรียกว่าสิทธิของแม่น้ำหมายถึงธรรมชาติมีสิทธิ์ที่จะดำรงอยู่ เพื่อที่จะผลิต ตะกอนผลิตน้ำผลิตแหล่งอาศัยของสัตว์ต่างๆ เพื่อที่จะรักษาความเป็นธรรมชาติของระบบนิเวศดิฉันคิดว่าวันนี้ที่ชาวบ้านมารวมตัวกันนะคะเขาไม่ได้ทำงานเพื่อที่จะปกป้องสิทธิของตนเองเท่านั้นแต่กำลังรักษาแม่น้ำสายสำคัญของโลกใบนี้ให้กับทุกๆคนแล้วก็ในขณะที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยอีกอย่างน้อย ยี่สิบห้า จุดทั่วโลกนะคะก็มีการรวมตัวกันเพื่อแสดงจุดยืนเพื่อที่จะอธิบายว่าแม่น้ำมีความสำคัญกับโลกใบนี้แล้วก็ทำอย่างไรที่โครงการขนาดใหญ่ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับแม่น้ำเนี่ยจะคำนึงถึงสิทธิของแม่น้ำและคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของประชาชนและคำนึงถึงคนรุ่นต่อๆไปด้วยค่ะ
อืมแต่จริงเขาน่าจะเกือบสองทศวรรษเลยไหมในการต่อสู้ของที่เนี่ย
ใช่ค่ะแม่น้ำสารวินนะคะมีการผลักดันโครงการเขื่อนอย่างน้อยเจ็ดแห่งในรัฐฉานในรัฐกะเรนนีบนพรมแดนไทยพม่าแล้วก็ที่ในรัฐกะเหรี่ยงนะคะทั้งเจ็ดโครงการเวลานี้เนี่ยยังชะลออยู่แต่สิ่งที่เรากังวลมากคือในรัฐฉานโครงการเขื่อนไมตงโครงการเขื่อนขุนหลงโครงการเขื่อนหนองผาทั้งสามโครงการนี้ปัจจุบันเป็นพื้นที่ที่เข้ามาโดยกองกำลังสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะคะซึ่งในอดีตเนี่ยประชาชนชาวรัฐฉานเนี่ยแสดงจุดยืนในการคัดค้านโครงการขนาดใหญ่มาโดยตลอดเพราะว่าจะทำให้บ้านของเขาจมอยู่ใต้น้ำตลอดไปแต่ในเวลานี้เนี่ยประชาชนชาวรัฐฉานต้องหนีภัยสงครามออกไปสู่พื้นที่อื่นนะคะทำให้ไม่สามารถจัดกิจกรรมแบบนี้ได้อีกเนี่ยแล้วก็ไม่สามารถติดตามโครงการได้เราคิดว่าอะไรก็ตามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือทำลายแม่น้ำสารวินเนี่ยมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลไทยเนี่ยต้องคุยกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยแต่คิดว่าเป็นเขื่อนอยู่ในพม่าไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยคิดแบบนี้ไม่ได้ค่ะ
อืม
ผลกระทบมันข้ามพรมแดนแน่นอนเราเห็นแล้วจากประสบการณ์แม่น้ำโขง
เพราะว่าว่ามันสองฝั่งคือฝั่งนู้นอ่ะบ้านศพเมยก็คือพี่น้องคนไทยเราที่จะได้รับ
ค่ะ ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยง
อืมแต่แต่ได้รับผลกระทบแน่นอน
ใช่ค่ะ
ค่ะเอ่อเรามาที่นี่กันทุกปีพอเห็นความเปลี่ยนแปลงของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเราเคยจัดงานที่บริเวณนี้ในปี สองพันแปด นะก่อนหน้านั้น สิบ สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าบริเวณพื้นที่นี้มีการเข้ามาตั้งฐานของทหารพม่าก็ทำให้สร้างความหวาดกลัวกับประชาชนไม่สามารถที่จะมาจัดงานหรือว่าแสดงออกอย่างอิสระได้
อืม
ซึ่งปีนี้เนี่ยกองกำลังของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู เนี่ยเข้ามาดูแลพื้นที่แล้วแล้วก็ฐานของพม่าทั้งหมด สิบสี่ แห่งตลอดลำน้ำสารวินพรมแดนไทยที่อยู่จังหวัดฝั่งอำเภอสบเมยและอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็ไม่มีทหารพม่าแล้วทำให้ประชาชนรู้สึกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถที่จะไปมาหาสู่สร้างความร่วมมือแล้วก็สร้างมิตรภาพแล้วก็สร้างสันติภาพได้ได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็หวังว่าแม่น้ำสารวินจะเป็นแม่น้ำที่มีสันติภาพอย่างแท้จริงในเร็ววันนี้ค่ะ
อืม อืมเขาก็ทำแต่ต่อสู้อ่าทางด้านของอ่าสันติภาพด้วยในขณะเดียวกันการปกป้องทรัพยากรเขาก็คืออาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งสำคัญที่เขาทำจนทำให้อ่าสนามบินพีชพาร์คเนี่ยก็อ่าได้รับ
การยอมรับจากนานาชาติ
รางวัลการยอมรับด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะก็สารวินพีซพาร์คซึ่งก่อตั้งและประกาศโดยชนเผ่าพื้นเมืองชาวกะเหรี่ยงที่ริมแม่น้ำสารวินนะคะก็เป็น แนวทางการอนุรักษ์ที่ริเริ่มโดยชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ชุมชนชาติพันธุ์ชนเผ่าพื้นเมืองแล้วก็น่าน่าสนใจตรงที่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติได้รับรางวัล Goldman Environmental Prize แล้วก็ได้รับรางวัลของ ยู เอ็น ดี พี ด้วยค่ะ
อืมโอเคนี่นะอ่าได้อ่าเรือโนแดมมาแล้วนะคะ
เราไปดูเรือกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่สัมภาษณ์ก่อนแป๊บนึงนะเพราะว่ารอไอ้แจ็คมันถ่ายโดรนอยู่ สันติภาพ เพื่อสารวินนะคะ
นี่เลย
อ้าวเขาไม่เดินกลับมาแล้วเหรอ ฮะ เขาไม่เดินกลับมาแล้วเหรอ
เดินกลับแต่แบบแยกย้ายละ
อ้าวไม่มีเดินอ้าวเราก็ไม่ได้ถ่ายขบวนเลยเมื่อกี้
ไปถึงไหวไหม
อ้าวไม่เป็นไรเราคิดว่าเขาจะเดินกลับมา แจ็คเมื่อกี้ได้ขบวนไหม
ได้
เดินไปนู่นอะนะแต่หันหน้ามานะไม่ได้ถ่ายตูดนะ อ้าวเหรอ
นี่ดำ
เออนี่นะคะ อันนั้นก็คือคนที่มาร่วมกิจกรรมกัน เสียดายนะเดินกระจัดกระจายกันไปแล้ว
ต้องอยู่นี่
อ่า
ได้ยัง
อ่า
เดี๋ยวไหวป่ะ
แดงใจไหม
เก็บป้ายไปแล้วด้วย อ๋อเสียดายเสียดาย นี่นะคะมีน้องๆทหาร เค เอ็น ยู มีชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านในรัฐกะเหรี่ยงนะคะที่มา รวมตัวกันในวันนี้นะคะ
เลยเลยไม่เอา
อ่า โอเค
ป้าเขาเป็น เอฟ ซี ของ
โอเคแจ็คเดี๋ยวมีสัมภาษณ์นะ
โอเค
อันนี้ชาวบ้านเดินมาแต่ว่ากระจัดกระจายนิดนึงนะคะ นี่นะคะแม่น้ำเมยกับแม่น้ำสารวินสวยมาก
โอ้ยไม่ไม่ไม่
ก็มาสัมภาษณ์ อืม สวัสดีครับ
อ่ะพี่อยากไปเลย
เนี่ยไผ่กับพี่หาน
อ๋อ
เอาเนี่ยฉากเนี่ยโนแดมเนี่ย
ยังไง
เออ
ล่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างบนนี่แหละ แล้วก็เรียกมาเนี่ย ให้มันเห็น เรืออยู่นี่ก่อนนะ เรืออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวขอถ่ายงานหน่อย ไผ่ไผ่สัมภาษณ์หน่อย
ไม่เป็นมุมกดพี่ยัง ต้องลงล่างสวย
อืม ก็ยืนไปอยู่ข้างบนเนี่ย ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้มึง
ไอ้นี่ไป
มันจะไม่เห็นใช่มันสูงเราสูงไป
โอ โอเคค่ะ
ถ่ายรูปด้วยกันหน่อย แล้วโปรดถ่ายรูป
ค่ะ พอจะมีสัญญาณนะคะ อยู่นิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นการเดินขบวนนะก็เดินไปข้างหน้าเราเอ่อตามไปไม่ทันนะคะ เดี๋ยวมาค่อยมาติดตามภาพบรรยากาศงานกิจกรรมวันหยุดเขื่อนโลกที่วัดกะเหรี่ยงนะคะ กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายทอดให้ติดตามบรรยากาศทั้งหมดกันอีกครั้ง ขอบคุณที่ท่านติดตามชม สวัสดีค่ะ
โอเค.